สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา สอนวิธีการวางแผนนะครับ การลงทุนแบบ Wealth Plus นะครับ การลงทุนเพื่อความมั่งคั่งนะครับ คลิปก่อนเนี่ยนะครับ ผมสอนนะครับการลงทุนเพื่อเป้าหมายของ Wealth Plus นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการลงทุนเพื่อความมั่งคั่งนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าแอปตัว K Plus เข้ามานะครับ มาที่ลงทุนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปกดที่ Wealth Plus นะครับ เรากดเข้ามานะครับ เราก็จะเห็น choice ใหญ่ๆอยู่2 choice นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผนที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นแผนที่ร่างไว้1เนี่ยนะครับ ก็คือแผนที่ผมร่างของตัวลงทุนเพื่อเป้าหมายนะครับ ผมใครอยากดูนะครับ ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องลงทุนเพื่อความมั่งคั่งนะครับ ไปดูกันว่ามันจะแตกต่างจากเพื่อเป้าหมายอย่างไรนะครับคลิกเข้ามาเลยนะครับ คลิกเข้ามาครับ ตัว เงื่อนไขเหล่านี้นะครับ เหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันนะครับ ให้ Wealth Plus ช่วยลงทุนนะครับ ก็คือสร้างโอกาสเน้นผลตอบแทนเอาชนะเงินฝากนะครับ อย่างที่บอกครับ คือการลงทุนพวกกองทุนพวกนี้นะครับ เราต้องเปรียบเทียบจากเงินฝากนะ อย่าไปเปรียบเทียบจากพวกหุ้น พวก Forex พวกอะไรพวกนั้นนะครับ มันเทียบไม่ได้ คือเราต้องมองว่าเงินฝากประจำทุกวันนี้นะครับ มันได้น้อยนะครับ 0.01 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เหมือนกับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เขากำลังมีมติเรื่องของการ ไม่ให้เงินฝากแล้วอะไรเงี้ย ไม่มีดอกเบี้ยเงินฝากประจำแล้วอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่า มีผลบังคับใช้หรือยังนะครับ แต่ยังไงผมก็มองว่าการเอาเงินไปอยู่ในกองทุนเนี่ยนะครับ ก็มี ข้อดีมากกว่าเอาไว้ฝากเฉยๆนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้เอาเงินเก็บของเราทั้งหมดมาลงกองทุนนะครับ ก็แบ่งเป็นสัดส่วนนะครับ ตามคลิปที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็อาจจะแบ่ง ตัวนี้ผมก็ทำแค่ไม่เยอะนะครับ 1,000 500 ถึง 1,000 นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่มีบางช่วงจังหวะที่ผมก็เก็งกำไรไปด้วยนะครับ เรื่องของลงไปก้อนใหญ่แล้วก็ 1 อาทิตย์ 1 เดือนก็ขายอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะวันนี้เข้าเรื่องหานะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เงินลงทุนครั้งแรกก็ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ลงทุนรายเดือนเนี่ยนะครับ ไม่บังคับนะ ก็คือไม่ต่ำแต่ไม่ต่ำกว่า 500 นะครับนะเสร็จแล้วกดเริ่มวางแผนครับ เหมือนกันครับ กดต่อไปครับ โอเคนะครับ ความเสี่ยงของผมอยู่ที่ระดับ 5 นะครับ อิงจากผลประเมินตอนสมัครกองทุนครั้งแรกนะครับ อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับ ของเราอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่สามารถปรับเปลี่ยนได้ทีหลังนะครับโอเค รับทราบครับ ลงทุนครั้งแรกครับ ผมก็ลงเป็น standard นะครับ อันนี้ใครอยากลงมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือมาถึงช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเพื่อเป้าหมายเนี่ยนะครับ มันจะให้เราก่อนจะมาถึงความเสี่ยงนะครับ มันจะให้เราทำ มันจะให้เราระบุว่าเราอะทำเป้าหมาย เราจะลงทุนเพื่อเป้าหมายอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่งงานซื้อบ้านซื้อคอนโด เก็บเงินก้อนอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่เพื่อความมั่งคั่งจะไม่มีให้ระบุว่าคุณจะไปทำอะไรนะครับ จะไม่มีนะครับ ไม่มีไปดูกันต่อครับ ผมใส่เงินก้อนแรกเป็น 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ ใครอยากจะ ลงทุนเป็นรายเดือนนะครับ เหมือน DCA นะครับ คุณอยากหาการลงทุน DCA ก็ทำลงทุนเป็นรายเดือนครับ ก็คือทุกๆเดือนคุณต้องจ่ายเดือนเท่าไหร่ 500 อย่างเงี้ยครับ หรือคนที่ไม่อยากจะยึดติดกับว่าเดือนนึงต้องจ่ายเดือนละ 500 500 นะครับ คุณก็คลิกนะครับคำว่าไม่ลงทุนรายเดือนนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณสะดวกลงทุนช่วงไหนนะครับ เดือนนี้เท่าไหร่ เดือนเว้นเดือนอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ ผมมาแนะนำแบบตัว DCA นะครับ ก็คือลงทุนทุกๆเดือนแล้วกันนะครับ ต่อมาครับ กดต่อไปนะครับ มันก็จะอิงระยะเวลาให้เราคือ 5 ปีนะครับ ก็มูลค่าคาดหวังของแผนณกันยา 69 นะครับ ก็คือนับไป 5 ปีเนี่ยนะครับ คุณจะได้เงินอยู่ที่ 3,400 เอาที่ 34,727 บาทนะครับ นี่คือเงินที่คุณจะได้นะครับเรามาลองคำนวณกัน คือ 5 ปีอาจ จะมองเป็นไกลไกลเกินไปนะครับเราทำแผนจำนวนปีเนี่ยนะครับ คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ วิธีการปรับเปลี่ยนก็คือมาคลิกที่ตัวรูปดินสอครับ ด้านหลังนะครับ ความเสี่ยงก็เปลี่ยนได้ ลงทุนครั้งแรกก็ยังเปลี่ยนได้อีกนะครับ แล้วก็ลงทุนรายเดือนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมมาเปลี่ยนจำนวนปีให้เห็นได้ชัดก่อนนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น ปีเดียวนะครับ ปีเดียวแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่าปีหนึ่งเนี่ย โอเคครับ 1 ปีนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ลงทุนครั้งแรกเนี่ยคือ 1,000 ลงทุน ตั้งแต่งวดที่ 2 งวดที่ 2 จนถึงงวดที่ 12 นะครับ ก็คือ 11 เดือนนะครับ 11 เดือนคูณ 500 ก็เป็น 5,500 นะครับ บวกกับ 1,000 ก็เป็น 6,500 นะครับ หมายความว่าใน 1 ปีเนี่ยนะครับ คุณจะได้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 5.05 ต่อปีนะครับ รวมเป็นเงินเนี่ยนะครับ ก็คือที่คุณจะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมานะครับ 187 บาทนะครับ จากเงินต้น 6,500 ครับ คุณได้อัตราดอกเบี้ยที่คุณคาดหวังว่าจะได้ผลกำไรนะครับ ก็คือ 178 บาท ด้วยความเสี่ยง 5 นะครับ ความเสี่ยงมีผลนะครับ ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะเป็นความเสี่ยง 6 ครับ ก็ผลที่คาดหวังว่าจะได้ก็คือ 6,750 บาทนะครับ หมายความว่าคุณมีกำไรบวกเพิ่มขึ้นมา 250 บาทนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะติดลบไปมากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ แต่ พอผมพูดอย่างนี้บางคนกลัวนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ที่ผมเล่นมาแล้วก็หรือเห็นใครเล่นเนี่ย หรือผมแม้กระทั่งผมก็ไปถามธนาคารหรือไปถามคนอื่นๆนะครับ มันมีโอกาสน้อยมากที่กองทุนใน 1 ปีแล้วคุณจะติดลบนะครับ จึงเป็นกองทุนที่ เราให้ผู้จัดการจัดสรรหรือว่าให้ระบบ AI จัดสรรกองทุนให้เนี่ยนะครับ คือเราจำได้ครั้งแรกไหมครับจำได้ก่อนหน้านี้ที่เป็นเงื่อนไขไหมครับว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนกองทุนขึ้นอยู่กับตลาด แปรผันตลาดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือหมายความว่าสมมุติว่า อันนี้จริงๆผมพูดหลายรอบแล้วนะ คือถ้าเกิดคุณ ถ้าเกิด คุณจ่ายไปเดือนละ500ใช่ไหมครับ500ของล็อตเนี้ยเขาก็ไปลงกองทุนนี้นะครับตราสารหนี้เอาไปลงกองทุนหุ้นนะครับกองทุน กู้ยืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเขาก็กระจาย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 ไปถ้ากองทุนไหนมันมีความเสี่ยงที่จะติดลบเขาก็จะโยกถอดออกมาแล้วก็ไปใส่กองทุนอื่นที่มีโอกาสที่จะบวกถ้ากองทุนไหนมันบวกอยู่แล้วเขาก็จะปล่อยให้มันบวกต่อไปมันจะโยกประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันมีการจัดสรรโยกกองทุนเพื่อให้คุณเนี่ยมีผลกำไร อยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าช่วงจังหวะที่มันมีโอกาสที่จะ ติดลบไหมก็มีบ้างนะครับแต่เป้าหมายของคุณเนี่ยนะครับไปอนาคตเนี่ยยังไงผมก็มองว่าบวกนะครับสำหรับผมเนี่ยผมก็มีบวกมาตลอดนะครับแต่จะบวกน้อยบวกมากก็คืออีกเรื่องหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจแล้วกันนะครับถ้าคุณเลือกความเสี่ยงต่ำหมายความว่าโอกาสที่คุณจะเสียเงินต้นก็น้อยมากครับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาการันตีเลยนะว่าคุณจะได้เนี่ย138 บาทเนี่ยนะครับ คือเงินต้นคุณแทบไม่เสียครับมันเป็นอย่างนี้ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะทุกครั้งที่ผมทำมาก็ไม่ได้เสียเงินต้นไปนะครับ การติดลบที่เราเห็นมันเป็นการติดลบเพียงเขาเรียกว่าการติดลบทางตัวเลขนะครับถ้าเกิดคุณไม่ขายมันก็ยัง เป็นเงินก้อนที่คุณลงไปอยู่ดีนะครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณติดลบมาแล้ว100แล้วคุณไปขายมันเขานั่นแหละคือคุณเสีย คุณติดลบทางตัวเลขไปแล้วนะครับ คุณเสียขาดทุนทางตัวเลขไปแล้วใช้คำว่าขาดทุนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ขายมันเป็นเพียงการขาดทุนทางตัวเลข แต่เมื่อไหร่เราขายมันคือการขาดทุนจริงแล้วครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับติดลบก็อย่าไป เขาเรียกว่าอะไรนะครับอย่าไปคิดมากนะครับอย่าไปคิดมากนะครับถ้าเกิดมันติดลบบ่อยๆนานๆทำไมติดลบนานจังก็ลองโทรไปที่ ธนาคารกสิกรไทยนะครับในส่วนของตัวผู้จัดการกองทุนนะครับแล้วก็ไปปรึกษาให้เขาแนะนำให้แล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ของผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับก็ความเสี่ยงก็มีผลต่อตัวผลกำไรนะครับก็กด5ครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยผมก็ไม่สามารถแนะนำได้นะครับอย่างกองทุนไหนให้ผมแนะนำเนี่ยนะครับ ผมยังไม่เคยทำคลิปแนะนำกองทุนเลยนะครับผมส่วนใหญ่ผมมาทำ คลิปสอนวิธีการซื้อการขายนะครับแล้วก็วิธีการ วางแผนอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าเมื่อไหร่ที่ผมชำนาญเรื่อง กองทุนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมก็พยายามศึกษาทุกกองทุนอยู่นะครับถ้าเกิดผมชำนาญนะครับแล้วผมก็จะไปศึกษาข้อมูลกองทุนนั้นๆให้แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอแนะนำว่ากองทุนไหน ดีนะครับดีระยะสั้นดีระยะยาวเหมาะสำหรับซื้อระยะยาวซื้อระยะสั้นอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดผมมีความรู้มากพอผมก็จะมาสอนวิดีโอหรือทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการแนะนำกองทุนแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็โอเคเราโอเคแล้วสมมติเราโอเคแล้วนะครับเราพอใจใน เงินที่คุณการันตีมานะครับแล้วก็เรากดถัดมาครับต่อมามันก็จะเป็นกองทุนที่เขาจัดสรรมาให้ครับว่า5กองทุนนี่แหละนะครับเบื้องต้นที่เราจะเอาเงินของคุณเนี่ยนะครับไปวางใส่เพราะ5กองทุนนี้คือ5กองทุนที่อยู่ในความเสี่ยงระดับ5ที่เป็นตัวที่เราเลือกไว้เห็นไหมครับมันก็จะเป็นแผนนะครับระดับ5ก็คือมันจะไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ผลตอบแทนคาดหวังนะครับก็คือ 5.05 ต่อปีนะครับมูลค่าคาดหวังเมื่อถึงกันยา65นะครับคุณจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับที่เขาทำให้คุณนะครับก็คือ อันนี้คือยอดที่เขาคิดว่าคุณจะได้เลยนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับแต่ถามว่าโอกาสที่คุณจะได้มากกว่านี้ไหมก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เสร็จแล้วนะครับคุณก็กดต่อไปครับคุณโอเคกับแผนนี้แล้วนะครับก็กดกองทุนความเสี่ยงครับกดยอมรับครับ บันทึกแผนแผนของคุณได้ถูกบันทึกไว้แล้วโอเคนะครับก็แผนเราเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่7วันนะครับประมาณ7วันนะถ้าเกิดคุณไม่ซื้อภายใน7วันนะครับมันก็จะแผนก็จะถูกตัดออกไปนะครับถ้าเกิดคุณโอเคคุณมองว่าฉันยอมรับในแผนนี้ได้คุณก็กดเปิดบัญชีเลยนะครับตัวในคลิปนี้ผมไม่ได้มาเปิดบัญชีตัวแผนให้ดูนะครับผมเพียงแค่มาสอนวิธีการวางแผนนะครับ ผมก็จะอนาคตถามว่าผมจะทำไหมก็ทำนะครับทำช่วงนี้กำลังจัดสรรเรื่องเงินอยู่ครับ <laughs> เพราะว่าซื้อกองทุนด้วยซื้อหุ้นด้วยซื้อหลายอย่างครับก็พยายามเฉลี่ยเงินให้มันไปอยู่หลายๆที่ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคเราย้อนกลับมาดูครับ โอเคเราวางแผนแล้วนะครับ เราเข้าใหม่เลยดีกว่านะครับก็ ไม่เป็นไรครับก็อันนี้เสร็จแล้วนะครับใครที่อยากดูตัว รายการที่เราวางแผนไว้ก็เข้ามานะครับแอป K Plus อีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ เข้าไปที่ลงทุนครับ ก็ไปที่ Wealth Plus นะครับ Wealth Plus นะครับก็จะเห็นการลงทุนเพื่อความมั่งคั่งของเราแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเพื่อเก็บเงินก้อนนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ